เร็ว เคยเรียนกระบี่กระบองเปล่า
ย่อยกชิดจ้วงแทง
ไม่เคย
สมัยผมมีคนละยุค ไม้รำ จีบเนี่ยไม้รำ100%ต้องประยุกต์เอง นอกระยะ ง้างเร็ว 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 มอสองกล้องนะ ไม้รำ100%ไอตัวจีบเนี่ยนะเราไปแตกเอง นอกจากนี้จะเป็นกลหมัดสะบัด กาดมือหลัง เดี๋ยวผมจะซัดเข้าไปนะนี่แขนหน้าถูกป่ะอ่ะง้างมา เนี่ย อ่ะพอถึง ทั้งนอกระยะใช่ไหม นอกระยะนะ ตัวแอบหลังดาบเสมอเดี๋ยวผมจะซัดขึ้นนี้เข้าไปนะลูกปีทำไงก็ได้อะ ปฏิกิริยาเป็นไง
ต้อง นั่น
เนี่ย ใช้บล็อกไอตัวจีบเนี่ยอย่างนี้ถ้ารำ100%ต้องไปแตกเอง ต้องแยกไม้รำกับ ไม้ตีโอเคนะเนี่ยหรือเข้าระยะเร็วอะ ระยะเร็ว ระยะเร็ว ง้างมาอย่างนี้
จรีบคือไม้รำ
ครับ